เฉียดฉิวอยู่ค่ะ เพราะว่า
เออขอเสียงดังหน่อยเสียงดังหน่อย
วันนี้ก็เฉียดฉิวอยู่ค่ะ เพราะว่าเอ่ออ่านคำพิพากษาเสร็จประมาณบ่ายสองครึ่งกว่าๆแล้วต้องรีบทำเรื่องประกันตัวค่ะ แต่ก็รู้ผลไวอยู่ค่ะวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคดีหนึ่งหนึ่งสองอีกหนึ่งคดีค่ะที่อ่าต้องรอการประกันตัว แล้วก็ฝากติดตามค่ะมีอีกหนึ่งคดีเดือนวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาเดือนหน้าค่ะ เป็นคดีที่เป็นคดีกับพี่บุ้งด้วยค่ะ แต่ว่าก็พี่บุ้งก็ได้จากเราไปแล้ว เป็นคดีที่ อ่ามีพี่บุ้งเป็นจำเลยร่วมด้วยค่ะ วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาที่ศาลอาญาค่ะ ฝากอีกคดีหนึ่งด้วยนะคะวัน
ความคืบหน้าของคดีพารากอนไปถึงไหนแล้วครับ
ค่ะ อ๋อถ้าคดีขบวนเสด็จตอนนี้ยังอยู่ระหว่างอ่าพิจารณาคดีค่ะ ยังไม่มีนัดฟังคำพิพากษาค่ะ ยังมีนัดฟังพิจารณาคดี อ่าอีกทีปีหน้าค่ะ ประมาณกลางปีหน้าค่ะ ก็ให้ติดตามด้วยค่ะ คดียังมีเพื่อนๆอีกหลายคนที่อยู่ในเรือนจำค่ะ เมื่อกี้เข้าไปก็เจอพี่ใหญ่ได้จับมือพูดคุยให้กำลังใจพี่ใหญ่อยู่ด้วยเหมือนกันค่ะ ก็ฝากให้ทุกคนติดตาม อ่า แล้วก็จดจำเพื่อนในเรือนจำของเรา แล้วก็ร่วมติดตามสถานการณ์แล้วสู้ไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณ
ทั้งหมดใบปอมีสี่คดีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีสี่คดีค่ะ
หนึ่งหนึ่งสอง
ตอนนี้ตัดสินไปแล้วสองคดีค่ะ ตอนนี้มีอีกหนึ่งคดีที่กำลังตัดสินคือเดือนหน้า แล้วก็กำลังอยู่ระหว่างพิจารณาอีกหนึ่งคดีค่ะ
ก็คือเดือนหน้าอีกหนึ่งคดีหนึ่งหนึ่งสองแล้วก็พารากอนยังสืบอยู่
ค่ะ ยังสืบอยู่ค่ะ
ครับมีอะไรจะฝากถึงคนที่อยู่ในเรือนจำบ้างครับ
ก็ฝากให้กำลังใจค่ะ แล้วก็ยังเรายังเชื่อค่ะว่า วันมันจะมีวันที่เป็นวันของเราค่ะ เรายังเชื่อว่าความยุติธรรมมีจริง แล้วเราก็ยังเชื่อว่าทุกคนยังมีความหวังค่ะ
เป็นห่วงทุกคนในเรือนจำไหมครับที่โทษหนักๆสิบหกปียี่สิบเอ็ดปีสี่เดือน
เป็นห่วงค่ะ เราก็รู้สึกตกใจมากๆกับหลาย ๆ ผลคำพิพากษาที่ได้ออกมาในช่วงที่ผ่านมา แต่ก็ยังอยากส่งกำลังใจให้และยังอยากให้ทุกคนจำว่ายังมีเพื่อนเราที่อยู่ข้างในค่ะ
นะตอนนี้เราอยู่นอกศาลแล้วเราปลอดภัยแล้วเอาตรงๆเลยเมื่อกี้ในห้องพิจารณาคดีข้างบนฟังคำตัดสินเขาว่ายังไงกับหนูมั่ง
อ๋อ เมื่อกี้คือเราอันนี้เป็นคดีเอเปกใช่ไหมคะ เขาก็เหมือนจากที่สืบพยานมาอะไรอย่างนี้ เขาก็มีความเชื่อคล้ายๆกับคดีที่แล้วค่ะ ก็เชื่อในฝั่งพยานโจทก์แล้วก็พิเคราะห์แล้วก็เห็นว่าเป็นความผิดที่ได้ทำก็ตัดมาแต่เหมือนกับว่ามีองค์มีคำเขาศาลว่ามาว่ามีคำพูดหนึ่งที่เข้ากับองค์ประกอบประมาณนี้ค่ะเท่าที่พูดได้
เหมือนกับว่าจากที่เขาสรุปเมื่อกี้ เขาอ่านแล้วมันจะเข้าหนึ่งหนึ่งสอง
ค่ะ
แล้วในเจตนาของหนูจริงๆเนี่ย
เราได้พูดเจตนาไปแล้วค่ะว่าเรามีเจตนาไปตอนนั้นเพื่อรายงานสถานการณ์สิทธิมนุษยชนทั้งใบปอทั้งเกตพูดเหมือนกันเลยค่ะว่าเราต้องการไปสื่อสารถึงผู้นำแต่ละประเทศว่าเราต้องการพูดถึงรัฐบาลประยุทธ์อันนี้คือสิ่งที่เราทั้งเบิกความไปแล้วเราก็ยังยืนยันเจตนาค่ะ
ไม่ต้องการให้เข้าหนึ่งหนึ่งสองในการพูด นะครับแล้วเรื่องราวมันก็เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมสู้ต่อนะครับทั้งอุทธรณ์แล้วก็อีกสองคดี
ได้ค่ะ
ขอบคุณมากครับใบปอ
อ่าโอเคครับน้องใบปอนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับอ่าน้องใบปอด้วยนะครับผม โอเคนะครับ ขออนุญาตอ่าลงไลฟ์นะครับผม